พี่เจี๊ยบว่าไงฮะ
ค่ะมันไม่ไม่แปลกหรอกนะคะในสังคมปกตินะคะแต่เราสังคมเราเนี่ยมันถูกทำให้เป็นสังคมที่ไม่ปกตินะคะก็คือภายหลังรัฐประหารทุกครั้งเนี่ยมันก็ฉุดประเทศตกต่ำลงเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อืม ครับ
สังเกตดูนะคะภายหลังรัฐประหารตั้งแต่สมัยจอมพลปมาจอมพลพลถนอมนะคะจนมาถึงคุณประยุทธ์นะคะ
อืม ครับ
ภายหลังรัฐประหารไม่นานก็จะมีการตั้งพรรคทหารขึ้นมานะคะอาบน้ำปะแป้งแต่งตัวใหม่แล้วก็ตั้งพรรคขึ้นมาเพื่อสืบทอดอำนาจ
อืม ครับ อืม
รักษาผลประโยชน์ของพวกพ้องนะคะโครงสร้างของประชาธิปไตยของเราเนี่ยมันอ่อนแอมากมันเหมือนกับเหมือนบ้านหลังหนึ่งนะคะที่ผุพังไปหมดละเอ่อปลวกเนี่ยกินเสากินขื่อกินคานไปหมดแล้วนะคะแต่เราไม่ได้ซ่อมที่โครงสร้างนะคะพรรคก้าวไกลถึงได้พูดว่าเราจะต้องแก้ปัญหาที่โครงสร้างนะคะโครงสร้างของบ้านที่มันถูกปลวกกินแทะกินไปหมดแต่การแก้ปัญหาแบบที่ไม่แก้ที่โครงสร้างมันก็จะเหมือนกับมันเหมือนกับเราไปซื้อวอลเปเปอร์ลายทุ่งลาเวนเดอร์
ครับ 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 อืม
เอามาติดในห้องรับแขก
แปะไว้
แปะไว้ให้ห้องรับแขกมันสวยๆเป็นลายทุ่งดอกไม้ลาเวนเดอร์แล้วเราก็บอกว่าเนี่ย
อ่า ครับ
คือการ
สวยแล้ว
สวยแล้วคือการแก้ปัญหาแล้วนะคะแต่โครงสร้างมันนะพร้อมที่จะพังทลายมาได้นะคะ
อ่า อ่า อ๋อ
ก็การปฏิรูปการยกเลิกเกณฑ์ทหารก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยนโยบายปฏิรูปกองทัพนะคะ
ครับ อืมเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเนาะ
เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายปฏิรูปกองทัพแล้วก็
อืม ครับ
แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายทางด้านการเมืองของเราค่ะทลายทุนผูกขาดด้วยนะคะ
ครับ ครับ อ่า ครับทั้งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยณวันนี้เราเราพอจะเห็นคลิปอยู่บ้างเวลาที่ก้าวไกลลงพื้นที่ไปหาเสียงแน่นอนก็มีทั้งคนชอบทั้งคนที่ไม่ชอบ เจอบ่อยเจอเยอะไหมฮะคนที่แบบไม่ชอบหรือว่าเขาไม่เห็นด้วยกับบางคนก็บอกมันสุดโต่งไปอะไรอย่างเงี้ยอ่า
โอ้ <laughs> มันอธิบายได้ค่ะอ่าแล้วก็เราเห็นว่าแล้วนะคะชัดเจนแล้วเมื่อวานมีงานเอ่อเอา
อ่าอ่าอ่า